แม่นมีปลาสีเขียว
แม่นบ่ครับ
แม่น
อืม ดำปื๊ดเลยผมก็ว่าสิท้วงอยู่ผมนึกว่ามันคานปูนโอ้ <laughs>
เอาบ่เอา
เอาเลยครับบ่เป็นหยังผมนั่นอยู่เออผมถ่ายอยู่ผมถ่ายอยู่บ่ยากครับ
เป็นหยังเราทั้งค่อยนั่นก็ได้
เป็นหมู่อยู่พุ่นน่ะ
อืม เอาจากอ้วนดำปื๊ดเลยหั่น
แม่น
เออเฟื่อกันไหม
บ่หยังบ่ใกล้ๆอยู่บ้านใบไม้เนาะมันก้อนมันก้อนวนนี่
ที่แรกนึกว่ามันคานปูนที่สันดอก
บ่ใบไม้เด้อมันวนน้ำมันน่ะมัน
ครับแม่นอยู่อันนี้
มันหลบน้ำเชี่ยว
และอันนั้นนะอันดำๆทั้งคุณนะ
นั่นก็แม่นพุ่น
<laughs> นึกว่ามันคานปูนไว้
แม่นหมดเลย
แม่นบ่แนวอื่นเด้อพุ่น
ดำน่ะแม่นเลย
บ่ใกล้ๆนะเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่
อืม
พุ่นน่ะนี่ก็หมู่ป่า
เออกำลังสิกำลังสินั่นเขาเนาะ รีม่วนมาเขา
มันไปน้ำเชี่ยวมันสู่น้ำบ่ได้มันก็มาหลบมุมอยู่นี่แหล้ว
หันเบียงเบียงมาเบียงเบียงมาทั้งก่อก่อไม้นี่ก็สิถือดีกว่าเก่าเด้อครับ
แม่น มันห่างไหมมันออกบ่เหรอ
อืมเอานี่หักไม้
มันเป็นห่างไหม
ครับ สวดมาเอ้ยบ่ได้พอหยิบ <laughs>
โอ้ยสะดุ้งเจ้าน้อยโพด ถ้าสะดุ้งเจ้าใหญ่กว่านี้นี่โอ้ยคักโพด
สะดุ้งใหญ่กว่านี้ก็ลงบ่แกบอีกละ
แม่นบ่
ครับ สะดุ้งน้อยจังซี่ล่ะค่อย
สะดุ้งคือเพิ่นพุ่น
นั่น จั่งค่อยสวดดี
ออกหลายก็ได้ไว้เหรอ
มันค่อยนานเบิด
แม่น
<laughs>
มันจังได้ย่อดนเนาะ
ครับ
จังได้รุ่นดน
เสานั่นเนาะว่ากำคึกๆไป สวดเอาบ่มีซ้ำดอกนี่
นี่ชอบดองเลย
ว้านี่อยู่
มันตื่นมันบ่ได้ม่วนอยู่
มันบ่เต้นซื่อ
เออ ไม่ให้คนบ่เหรอ
บ่ได้ม่วนเข้า
บ่แล้วปลาน้ำไหลบ่ได้เอาไว้โดนเด้ พอปลามามันก็ถาเขานี่เขานี่เขา
ว้าพี่น้องมีเสาพุ่นครับดำๆพุ่น
ลบน้ำเชี่ยวมันเมื่อย
ดำๆพุ่นนะครับ มีแต่ปลาเด้หั่น
บ่ถือปลาใหญ่แน่เนาะ
โดดละ พุ่นละโดดละมีแต่หมู่ปลาครับดำปื๊ดเลยอยู่หั่น
พุ่นน่ะหมูปลาอู้พุ่น เป็นม่วนอยู่ <laughs> รอบต่อใบต้นไม้ ยาวยาวอยู่ เอาแนวแนวตักเลยมาตักเอาไม่ยาว
<laughs>
ส่วนปุ๊บ ไปเสื่อนมันขี้เขียวอยู่แท้ครับ
อืม จวด
เอ้ย
โอ
แตกอ้อก
โอ้ย
โพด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 
เอ้ยซ้ำกันก็บัดว่าแตก
ออกหมดเลย
เต้นออกเบิด โอ้โห
สั้นสามมือเขาสองเส้นลงได้ขึ้นแต่เด็ก
ปลาขาวตั้งหลายปี
งาน มันสิข้างในใหญ่กว่าหรอฮอดเนี่ยมีเป็นสามนาที
แมน มาย่ามเลยลงทาปลาคุณเนาะ
เพิ่งบ่อหนึ่งติ
แอนนี่ก็บอลเยี่ยมท่าป่าน
เป็นยังไง
บ่อบางฝนก่อนน่ะหนึ่งติ เอ้ยกำลังม่วนมาโอ้สวดบ่ดอกนี่ โอ
เออ้
คือม่วนมาใหญ่ทางยานี่
ไหนเรา
เออ
เนี่ยก้อนบ่
เส้นออก
เราจะไม่ถูก ที่โดนเล่น
รวยมาแล้วเว้ย
เนี่ยเราที่หนูไม่ได้เรียนสังเกตการณ์นี่
ธรรมดาเลย จะป่ามันนั่น วันวัน
เอ้ย พูดนะโอ้ เบียงมาขัวจักหน่อยเนาะพูดนะกำลังม่วนของยานี่
กระดูกหน่อย
อ๋อมากระโดดดิครับ พูดนะโอ้ม่วนมาแล้วม่วนมาแล้วโอ้เข่าทัดบ่เนาะโอ้ เหลือหน่อยเดียว
ออกไรก็ได้
เออ
เนี่ย แต่ว่ามันมันจะออกไปแล้วน้ำพัดทุกว่างเลย ตาว่าง
จังสี่เหลือใจเนี่ยอยากได้ได้ไง
เออ